น็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับสีเดิมสวยๆ แบบนี้นะครับ ยางเป็นยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ Hands-free Access มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Panoramic Glass Roof ก็จะก็จะปิดลงมาแล้ว เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลนะครับ มาครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับ WB สามหก garage นะครับ ก็ถ้าเป็นรถที่มีสมรรถนะดีนะครับ ปลอดภัยกระทัดรัดนะครับ ในตระกูล Mercedes-Benz นะครับ ก็หนีไม่พ้นเลยเจ้า GLA คันตรงหน้าผมเลยครับ GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic Facelift เรียบร้อยนะครับ หรือ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถ GLA นะครับ สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะครับ ซึ่งผมไปรับจากลูกค้าโดยตรงนะครับ ประวัติอันนี้ครับเข้าศูนย์มาตลอดนะครับ มีการเข้าอู่ด้วย แต่ว่าลูกค้าเนี่ยครับแจ้งเราว่าอู่เนี่ยเป็นเป็นอู่ไหนนะครับ แล้วเราก็เช็คประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไมล์ทุกอย่างที่เราเช็คเนี่ยเป็นไมล์แท้แน่นอนนะดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซีนะครับ โอเคครับก็เป็นตัวที่นิยมกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ขายเป็นป้ายแดงขายดีมากๆนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับนะครับน็อตแก้มเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับนะครับ โอเคครับ สีเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ มีการเก็บสีเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้ขอเน้นนะครับ อันนี้ก็ฝาโปร่งเดิมจากโรงงานนะครับ แก้มไม่มีถอดนะครับจากโรงงานครับโอเค สภาพโดยรวมสวยมากๆครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะ แล้วเดี๋ยวราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ แต่ว่าราคาดีแน่นอนนะครับอ่ะไปมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ยางเป็นยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ ล้อเดิมจากโรงงานเป็น Multi Spoke AMG แบบนี้นะครับ มาจากโรงงานสีสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ มีการเก็บสีเล็กน้อยนะครับ Hands-free Access มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดประตูได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ แน่นอนครับ เนื่องจากเป็นตัว สองห้าศูนย์ นะครับ สิ่งที่ได้มาด้วยก็คือหลังคาซันรูฟหรือว่า Panoramic Glass Roof นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ประมาณนี้โลโก้เบนซ์งามๆกันเลย มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GLA สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มี Kick Sensor มาจากโรงงานแล้วนะครับ เรียบร้อยแบบนี้นะครับอ่าสภาพทั้งท้ายกว้างๆนะครับ ลูกค้าเดิมเนี่ยครับซื้อตัวถาดท้ายมาเรียบร้อยแล้วก็ดีครับ ช่วยกันน้ำความกว้างแบบนี้นะครับฝาท้ายเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีการถอดไขประกอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับโอเคการเตะ kick sensor ก็เตะง่ายครับ สอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะก็จะปิดลงมาแล้ว ประมาณนี้นะครับ จริงๆ อยากให้คนลูกค้ามาดูรถตัวจริงครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ สีดำเงามากนะครับ แล้วก็ดูไล่มาด้านซ้ายนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราแค่มาเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ขัดสีนิดหน่อยก็สวยแบบนี้เลยนะครับ มาครับมาต่อที่ภายในเลยครับ ภายในเนี่ยแน่นอนเลยที่ผมให้ให้คุณค่าหรือว่าให้ความสำคัญเลยคือแผงประตู เพราะว่าแผงประตูเนี่ยมีโอกาสสัมผัสกับผู้โดยสารคนขับโดยตรงนั้นโอกาสที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรมีรอยหรือว่าเกิดจากการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่าย ถ้าเพราะนั้นถ้าแผงประตูสวยเนี่ยโอกาสที่จุดอื่นจะสวยโคตรดีเลยครับ มาดูเลยครับ แผงประตูเนี่ยก็เนียบๆกันเลยนะครับ ให้ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันครับ อาจจะมีรอยตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับ เพราะว่ามือสองเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเป็นรถสองมือก็จริงนะครับ แต่ว่าผู้หญิงใช้ใช้ไปรับลูกอย่างเดียวครับอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลนะครับ เลขไมล์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะครับในตลาดนะครับ แล้วก็คอนโซล clean clean แบบนี้นะครับ สวยๆ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวซันรูฟก็ใช้งานได้ปกติ เอ้ย การ์ดรูฟใช้งานได้ปกตินะครับ เปิดได้ปกติเลยแบบนี้เลยครับ ก็ขอเป็นความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ คนบางคนบอกว่าลูกค้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยซันรูฟอ่ะบ้านเรามันร้อนแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย มันมันมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ จริงๆอย่างนี้ครับซันรูฟเนี่ยโดนจุดประสงค์การทำงานของมันเนี่ยสร้างมาโดยโดยจุดประสงค์หลักสอง สองจุดประสงค์คือหนึ่งเอาไว้เปิดรับลมครับสองเอาไว้ระบายกลิ่นนะครับซึ่งระบายกลิ่นได้ดี หรือระบายความร้อนได้ดีนะครับ ได้รวดเร็วขึ้นทำให้ลดประหยัดการใช้พลังงานจากแอร์ไปได้บางส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ารถคันนี้จอดในที่ร้อน แล้วเรารู้สึกว่าเราจะเข้ารถก่อนเราเปิดสลูปทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้ห้าทีก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับมันก็จะช่วยระบายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับแทนที่จะเปิดกระจกนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กลิ่นอับต่างๆ ก็จะช่วยแบ่งเบานะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยเวลามันออกมันจะพุ่งขึ้นไปข้างบนมากกว่านะครับถ้าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังเบาะก็จะเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเบาะตัวนี้บางคนไม่เข้าใจนะครับเฮ้ยเบาะแบบนี้ทำความสะอาดยากไหมต้องบอกอย่างนี้ครับเบาะแบบนี้เปื้อนน้ำยากมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กำมะหยี่นะครับ เข้าใจอย่างนี้ก่อนมันเป็นหนังอะคันทาร่านะครับอะคันทาร่าเนี่ยการอุ้มน้ำจะน้อย หมายความว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะไหลออก มันไม่ค่อยซึมนะครับ แต่เราก็ต้องรีบเช็ดนะ ไม่ใช่แช่อย่างนั้นนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถเจ้าของมี สอง มือนะครับ แต่ว่าประวัติชัดเจนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับสองไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แล้วก็เลขไมล์โคตรน้อยเลย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเองนะครับ ยางใหม่สี่เส้นพร้อมใช้งานมากๆนะครับ ถ้าสนใจราคาสวยๆเลยครับ แแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างเลยครับ ก็รถสวย รถดี เราถึงจะเอาเข้าเต็นท์นะครับ รถไม่ดีเราเตะออกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ผมบอกเลยถ้าหาอยู่ราคานี้โคตรเหมาะสมเลยนะครับ สนใจไงติดต่อด้านล่างนะครับ สองอาทิตย์ไปแน่นอน ผมบอกเลย บ๊ายบาย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.